ลม
ผมได้ B flat
เจ้าเอ๋ยชะไหนเลยไม่เคยจะหวนมา
C มา F
ลม
B flat
เจ้าขา
A minor
พัดพา
สวัสดีครับพบกับผม PeterGBS นะครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับผมก็จะนำเอาวิธีการแกะเพลงของผมมาแบ่งปันนะครับเพื่อนๆที่สนใจในการวิเคราะห์เพลงแล้วก็แกะเพลงเองด้วยตัวเองนะครับโดยผมจะอ้างอิงจากตัว Fingerboard Virtual Fingerboard ให้เพื่อนๆได้เห็นภาพไปด้วยว่าวิธีการแกะเพลงแกะยังไงนะครับผมผมมีหลักการแล้วก็มีวิธีการวิเคราะห์ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับเพลงแรกเลยผมก็จะขออนุญาตเพลง นำเสนอเพลงลมนะครับ เวอร์ชันของพี่สิงโตจริงๆเวอร์เพลงนี้เป็นของคุณหนุ่มกะลานะครับ โดยคุณสิงโตเนี่ยพี่สิงโตเราเอามา cover ซึ่งผมรู้สึกว่ามันเพราะแล้วก็ น่าที่จะหยิบมาเป็น อี พี แรกสำหรับซีรีส์นี้นะครับก็คือแกะเพลงโดยจะเอาเพลงที่มี ลักษณะที่เป็นเนิบๆช้าๆอย่างนี้มาฝึกกันก่อนนะครับเพื่อให้เรารู้โครงสร้างของเพลงว่าพี่สิงโตใช้อะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคอร์ดของพี่สิงโตที่ใช้มีความน่าสนใจด้วยนะครับ เอาละเราจะไปดูว่ามันจะแกะออกมาเป็นยังไงโดยเราจะฟังไปทีละท่อนนะครับวิธีการ อันครั้งแรกเลยก็คือเราจะต้อง จูนสายซะก่อนนะจูนสายก่อนทุกคนจะต้องตั้งสายก่อนโดยโดยกีตาร์ตอนนี้ผมตั้งเป็น อ่า E standard นะครับ อ่าสายหนึ่งเสียง E สายสองเสียง B สายสามเสียง G สายสี่เสียง D สายห้าเสียง A สายหกเสียง E อ่าเราได้เสียงมาแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราตั้งเป็น E standard เนี่ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับผมจะอ้างอิงจาก E standard โดยไม่ใช้ capo นะครับ อ่าทีนี้เรามาดูว่าเพลงนี้จะมีเสียงอยู่ประมาณไหน อันดับแรกผมจะฟังสายเบสก่อนนะครับ
ลม เจ้า เอ๋ยชะไหน เลย
อ่าทีนี้ผมจะได้ยินการเคลื่อนตัวตึง ตึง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 เราจะได้ยินการเคลื่อนตัวของลายเบสที่มันต่ำลง นะครับทีนี้เราก็ต้องมาคำหาแล้วครับอ่า ผมจะคำสายหกนะ
ลม
นี่ผมได้ตัวนี้
เจ้า เอ๋ยชะไหน เลยไม่เคยจะหวน
ทีนี้เราก็พยายามมาจุดนะครับ อ่าผมได้ตัวนี้นะครับ โน้ตตัว B flat นะครับ A sharp ผมได้ตัวนี้ ทีนี้เราก็พยายามมาจุดลง อ่าพอได้ตัวนี้ลม เจ้าเอ๋ยตึง ชะไหนเลย ไม่เคย อ่าผมได้ยิน ย้อนมา อ่ะผมได้โน้ตตัวนี้อ่ะ ลมเจ้าเอ๋ยชะไหนเลยไม่เคยย้อนมา อ่ะเราลองไปฟังดู ผมเล่นไปด้วย
ลม
เบสก่อน
เจ้า เอ๋ย ชะไหน เลยไม่เคยจะหวนมา ลม เจ้าขา พัดพา เธอมาได้ไหม ลม
อ่าผมได้ยินเสียงนี้ ได้ไหม อ่าเห็นไหมครับ ผมจะได้ยินเสียงคอร์ดส่ง อันนี้คือ จากประสบการณ์นะครับอ่าพูดง่ายๆคือมันคือคอร์ดส่งนั่นแหละ ก็คือคอร์ดส่งเข้าหา ตัวที่หนึ่ง ฉะนั้นอันนี้ผมเดาได้เลยจากประสบการณ์ผมเดาว่าคือคีย์ F ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์โครงสร้างนะครับ ถ้าเกิดเราเห็นตัวที่มันต่อกันสองตัวแบบนี้ อ่า อ่า ให้เดาก่อนว่ามัน มันไม่เป็นตัวสาม สี่ ก็เป็นตัวเจ็ด แปดในสเกล C major ถ้าใครยังไม่รู้ว่า C major คือสเกลไหน ผมมีซีรีส์สอนทฤษฎีบ้านๆอยู่นะครับ อ่า จะจะเห็นว่าขั้นคู่เนี่ย มันจะมีถ้าถ้าในบันไดเสียง major จะมีตัวที่สามกับตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่เจ็ดกับตัวที่แปดที่มันห่างกัน ครึ่งเสียงนะครับ ทีนี้ถ้าตัวนี้ผมได้เห็น A กับ B flat ห่างกันครึ่งเสียง ผมเดาว่าตัวนี้คือตัวที่สาม ตัวนี้คือตัวที่สี่ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือตัวที่สอง อ่า ตัวนี้ก็คือตัวที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าเอาตัวนี้มาเขียนเป็นสเกล major ก็จะได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อมาตัวที่ห้าอยู่ตรงนี้ อ่า ตัวที่ห้าอยู่ตรงนี้มันก็คือ โน้ตตัวนี้นั่นเอง ถ้าเราเอามาเขียนเชิงเส้นเดียวก็จะได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวที่หก อยู่ตรงนี้ ตัวที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ นะครับ ตัวที่แปดก็วนมาเป็น F อ่า ทีนี้เราก็ได้ลำดับทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ทีนี้เรามาลองดูว่า คอร์ดหนึ่งอ่า สมมติผมเอาคอร์ดห้าออกไปก่อน คอร์ดหนึ่งเนี่ยผมได้แน่ๆ เป็นคอร์ด F อ่า ผมก็จะได้เพลงนี้ก็คือมีคอร์ด F คอร์ดสองเป็น minor มีคอร์ด G minor อ่า ถ้าเป็น G จะเป็นต้องเป็น G minor คอร์ดสามดีกรีก็คือ minor A minor คอร์ดสี่ ห้าเป็น major B flat major C major แล้วก็ D ก็จะเป็น D minor คอร์ดหก E minor เซเว่น flat ไฟว์ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราเอาคีย์พวกนี้มาเขียน แต่ซึ่งคอร์ดที่เจ็ดเนี่ยเราไม่ค่อยเจอ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยได้ใช้ อาจจะตัดออกไปก่อนได้ แต่จริงๆมันมีนะครับสมมติผมตัดออกไป ก็จะมีคอร์ดที่สำคัญสำคัญอยู่แค่หกคอร์ดเท่านี้นะครับ มันก็จะเล่นวนไปวนมา ทีนี้เรามาลองดูว่าถ้าเราใช้สายห้าเป็น root มี root อยู่ตรงไหนได้บ้าง ก็คือ C อยู่ตรงนี้ อ่า D อยู่ตรงนี้ อ่า นะครับ E ตัวที่เจ็ดอยู่ตรงนี้ก็ได้ แต่เมื่อกี้เราตัดออกไปเพราะว่ามันเป็นคอร์ด dim ใช่ไหม diminished นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะฉะนั้นดีกรีที่เราเห็นก็จะอยู่มันก็จะวนอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า F อยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง อ่า G อีกตัวนี้ก็ได้เติมให้ เห็นไหมนี่ถ้าเราจะใช้ root สาย ถ้าเราจะใช้ root สายห้าเราจะได้คอร์ด C อยู่นี้ D อยู่นี่ อ่าแต่เป็น D minor นะครับ เป็นคอร์ดหกนะครับ อ่า ทีนี้เราลองมาเล่นตามพี่สิงโตดูนะครับ อ่ามันนี้
ลม
ผมได้ B flat
เจ้าเอ๋ยชะไหนเลยไม่เคยจะหวนมา
C มา F
ลม
B flat
เจ้าขา
A minor
พัดพาเธอมาได้ไหม
อ่า ตอนนี้ได้ยินเสียงเนอเนอพาเธอมาได้ไหม เห็นไหมครับ เราสามารถเติมคอร์ด คอร์ดสองเราสามารถพาเธอมา ให้มันกลายเป็น G จาก G minor เราสามารถไปยืมคอร์ดมาได้นะครับ ก็คือเป็น G ได้ อันนี้คือจากประสบการณ์ก็ค่อยๆฝึกฝนฟังไปนะครับ หรือบางทีก็จะเป็นแค่ G ธรรมดาก็ได้ เธอมาได้ไหม อ่า เราก็จะได้ละ ลมเจ้าเออ A minor คอร์ดสอง minor วนกลับไปคอร์ดห้า ส่งกลับมาที่คอร์ดหนึ่งนะครับ อ่า ลมเจ้าเออชะไหนเลย ไม่เคยหวนมา ลม เจ้าขา พัดมาพาเธอมา ได้ไหม อ่าประมาณนี้ ส่วน เราก็ไปเขียนเองไปเขียนลงบนกระดาษเป็นลำดับคอร์ดนะครับผมแนะนำให้เขียนเป็นลำดับคอร์ดนะครับอย่างเช่นคอร์ดอ่าตัวนี้ก็คือ คอร์ดสี่มาคอร์ดสามมาคอร์ดสองไปคอร์ดห้ามาคอร์ดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับไม่ให้เป็น progression นะครับอันนี้ก็คือประโยชน์จากการที่เรา รู้โน้ตรู้สเกลนะครับเราสามารถที่จะนำมาประยุกต์ในการแกะเพลงได้นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆที่ผมนำมาเสนอและเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอเพลงแบบนี้ไปเรื่อยๆเพื่อให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็ไปฝึกแกะเพลงด้วยตัวเองนะครับก็คือผมแนะนำว่าให้ลองฝึกเองก่อนนะครับเวลาเราเจอเพลงอะไรที่เราชอบก็ พยายามเปิดฟังแล้วก็พยายามคลำหาโน้ตเบสอย่างที่ผมสาธิตขั้นตอนเพื่อนๆก็จะ มีทางหาคอร์ดของตัวเองได้ แล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้ทุกคนลองเปิดใจรับในเรื่องของสเกลในเรื่องของการท่อง ต่างๆนานามันจะช่วยเราได้เยอะนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะก็ไปเปิดดูแท็บเอะอะก็ไปเปิดคอร์ดถ้าอย่างนั้นเพื่อนๆก็จะกลายเป็นคนที่ไม่สามารถแกะเพลงได้สักทีนะครับเพราะฉะนั้นการแกะเพลงเนี่ยก่อนที่เราจะไปแกะโซโล่ลูก single note หรือลูกปั่นลูกอะไรเร็วๆเนี่ยเราควรที่จะฝึกแกะในเรื่องของคอร์ดก่อนเพราะว่าตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นสิ่งสำคัญหรือเป็นกระดูกสันหลังของเพลงเลยก็ว่าได้ถ้าเราเข้าใจเรื่องคอร์ดเราก็จะไปเดาลูกโซโล่หรือลูกสเกลต่างๆที่มันเล่นเร็วๆได้ในอนาคตด้วยก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับซีรีส์นี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมทำซีรีส์นี้ออกมาอีกนะคือผมรอดู feedback ว่าจะมีคนชอบมากน้อยเหมือนกันเพราะว่าถ้าไม่มีคนสนใจผมก็จะได้ไม่ได้ทำต่อนะครับในซีรีส์นี้ถ้าเกิดอยากให้ผมทำต่ออย่าลืมเป็นกำลังใจด้วยการ คอมเมนต์ขอบคุณแล้วก็กดไลค์อยู่ใต้คลิปด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าผมจะนำเสนออะไรต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับขอทุกคนมีความสุขสนุกกับการแกะเพลงครับสวัสดีครับ